หลังจากที่กินข้าวแล้วทุกคนเนาะก็ได้ยินเสียงรถไถทึดทัดทึดทัด ยาวต่ออยู่ไฮ่นาจ้า นาอีแม่น่ะก็คือแล้วไปเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้คือเราย้ายมาอีกทุ่งหนึ่งก็คือแถวนาร่องน้ำเนาะ ป๊าดมีแต่วัยรุ่นมื้อนี้ซ้อนว่าไวอยู่เดะ สบายดีสบายดีตอนบ่ายเด้อเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคน อันนี้น้องเหมย อันน้าสาวนะเพิ่นไปงานศพแล้วพี่น้องตอนค่ำกะ คนนะเขาเจ้ามาสิบหกคนเนาะ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด ทั้งผู้เจ้า บ่ได้นับผู้ไทยเด้นี่ เขาเจ้ากระดำไว้อยู่ได้ล่ะ ลงบ่ายโมงเนาะขึ้นสิบเอ็ดโมงบ่ได้ครึ่งดอก เดี๋ยวสิพาเบิ่งเครื่องดื่มกันดีกว่า อันนี้สิเป็นน้ำ อันนี้น้ำอนามัยเด้อจ้า น้ำก้อนก็เอาลงมาพี่น้อง อยู่ในนี้มีน้ำเนาะ มีน้ำกินวัยรุ่น แล้วก็น้ำอัดลมบ่ได้มีส่ำนี้เนาะ พู้นอยู่ในหั้นก็มี อันย้ายลงมาตั้งแต่อยู่ตะกร้า น้ำในพร้อม น้ำก้อนก็อยู่ในหั้นบ่ให้ขาด บ่ให้หอดบ่ให้หิว จักว่ากินข้าวบ่อิ่มซะก็บ่จัก มีแต่ว่าเพิ่นเลี้ยงเขาดีอยู่ซั้น จักว่าอาหารบ่ถูกปากก็บ่จักเนาะ ตำบักหุ่งกับแกงไก่ จักอิ่มหรือบ่ <laughs> แต่ว่ายามมื้อแลงน่ะมันสิค่ำไวขนาดเราลงมาแล้วไร่หนึ่งตอนนี้ก็คือสองโมงแล้วทุกคน ต้องเบิ่งเวล่ำเวลานำเนาะ ดำแป๊บแป๊บนี่ก็คือค่ำ ขึ้นนี่ก็คือห้าโมง แต่คันแบบว่าห้าโมงแล้วมันยังเป็นตาแบบว่าดำต่อก็อาจสิขอต่อเวลาเนาะ แล้วก็เพิ่มเงินให้เพิ่น นี่ ป๊าด มีแต่คนดำนาไวๆ น้ำเอ้ยซื้อมาไว้ให้แล้วเด้ออยู่ในโฟม กินได้ทุกคนจ้า ไปเปิดกินเลย มีน้ำก้อนน้ำเปล่าน้ำอัดลมน้ำต้มให้เลือก <laughs> ฮะ ยังนะ
มีทุกน้ำบ่เนาะ
<laughs> แดด ตอนค่ำกินน้ำเย็นๆก็คือสิมีแรงเนาะ ก็เลยเอามาให้กินตอนนี้ เป็นอะไรผู้บ่าว น้ำมาแล้วเด้อล่ะ น้ำ น้ำกินอยู่ในโฟมน่ะไปเปิดกินได้เลย มีอยู่ไผไปก่อนก็อย่ากินเบิดปลาผู้อยู่นำหลังเลย <laughs> แข็งอยู่บ่ ขันฝนห้ามแห้งดำก็บ่ได้แถวนี้มันเป็นนาดินทราย อันนี้ถือว่าธรรมดาอยู่ น้ำน่ะเป่งออกเหลือซ้ำนี่แต่เก่า คันดำมีน้ำดำบ่อยากได้พี่น้องเนาะ ต้องดำแบบซ้ำเป็นตม ซ้ำหนึ่ง
นาน้อยน้องเอ้ยไผยาก
<laughs> ไถยากดำง่าย ขาดก็ลำบากลำบาก ทุกๆปีให้นี่บ่ค่อยได้ขาด มีแต่ไถแล้วก็ไปเลย ดำเลยเนาะ อันนี้แถวหน้ารองน้ำ เดี๋ยวรอลุ้นว่าตอนแลงเฮาสิดำได้ฮอดไส ซิ่งๆเนี่ยเด้อ โอ้ยบ่ปาติสิหนีปลาแล้วซุมเจ้า ปาติสิไปไทยปลาแล้วบ่แล้วเด้ เพิ่นสิอยู่จนค่ำจนมืดเพิ่นว่า <laughs>
ไปแล้วเหรอ
ข้อยเลยซื้อน้ำมายั่วเจ้า ข้อยย้านนาข้อยบ่แล้ว <laughs>
ไปแบบบ่บอกบ่กล่าวแท้
มามาทุกคนดำนา บ้านซอนบ่ค่อยได้ดำที่เด้อเนาะ เฉพาะส่วนตัวก็คือดำนาห่างอยู่แล้ว
กูบ่ได้ว่านะมึง
<laughs> โอ้โถ สิตีกันแล้ว ไทยเฮานะไทยขาดสองคันพอดี ลงมานอนโน่นนี่นะทุกคนเนาะ ก็คิดว่าเกือบแล้ว จักยังซ้ำใด ผู้โลกก้านะ ย่านแต่โลกก้าบ่ได้ เขาเจ้าโลกได้ร้อยกว่ามาซ้อนแก่ลงมาเบิดแล้ว คันสีซ่าก็คือซ่าอยู่น้ำก้าเด้อเนาะ ก็ผ่อนแห้งอีพ่อไปนำ เพราะว่าจ้างให้อันพ่อเปิ้นเรามาไถ แต่ว่าตอนนี้เขาเจ้าไถกับขาดนะเปลี่ยนกันกับน้าบ่าว เพิ่นก็ไปหาขุดแจ บรรยากาศดำนาช่วงบ่ายๆก็สิประมาณนี้แหละเนาะ
อีกอย่างบ่ทันได้ไปดำนาซอยเพิ่นเด้
ใครแน่แต่ว่าแดดก็ลงมาก็สิบดๆให้อยู่ ดำให้ละ คนละหนาลงไปก็เกือบเบิดแล้วเนาะ คนละหนาสองหนาก็คือเบิดให้ นี่แม่ยายรุ่นเนาะ มันแข็งบ่หังกับปักแล้วนอนแล้วว่าซั่น มันค่ำแล้วมันอยากนอนบ่ กล้าอยากนอนหรือคนอยากนอน <laughs> กล้าอยากนอน หำหน่อยบ่เฮ้ย ออกฮ้อนเกิบนะก็บึนๆคันลงขี้โตกขี้ตมแล้วเกิบทกก็บ่อยากได้พี่น้อง เด้ลงแป๊บเดียวก็สุดคนละหนาแล้ว หลายคนไม่ได้ยาก ให้มันได้แนวนี้แหละ อย่าว่าซึ่งจนขึ้นเลย
จะจะคล้องขาดตลอดไหม
ได้ได้คันหน้าแล้ว
ขาดขาดจะซึ่งเนี่ย
บ่มีคนสอนมันค่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาตั้งกล้องไว้อันให้เบิ่งผู้บ่าวเด้อทุกคน อันนี้มีแต่ผู้บ่าวล้วนๆเลย <laughs> หัวอีกแล้ว เอาดีๆเด้อเอาดีๆเด้อนี่นะมีผู้ชมดูอยู่นะ
ไอ้ชดแล้วนะ
<laughs> ไลฟ์สดบ่มีคนมาอ่านเม้น
เอากูอยากงานตั้งไว้
ใช่เอานี่แหละ เดี๋ยวเฮาจะอ่อนแอน้ำหลัง
ก็อยู่ เลือกปากปาก
เบิ่งผู้บ่าวฟังลาวพี่น้องนี่
ปากลงมาตู้ได้นี่แหละ
ผู้บ่าวบ้านนาหัวคำบ้านนาดู
แล้วพอแล้วว่าเลยจะบอกว่า สาวไทยมาก
มาจักบ้านนี่นะซุมเจ้าอยู่บ้านใดแน่
บ้านนุชบูรณ์
คือมาไก่แท้ บ้านโนนสมบูรณ์ผู้หนึ่งว่าซั่น ปาดโถคอยละว่าแต่อยู่แต่ได้บ้านนาดูบ้านนาหัวคำนี่ มาแต่โนนสมบูรณ์ผู้หนึ่งอยู่ทางออกปากซองพุ่นน่ะทุกคน นี่ ผู้บ่าวลาวดูแท้ดูว่าเด้อเนาะมาหาดำนาหับจ้าง หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน หาเงิน
เมียใช่ป่ะ ที่บอกว่าโสดถามหาเมีย มาอีกัน ส่งไล่
แอด
โอ้เริ่มเหนื่อยด้วย เสียเสียเต็มทั้งหลัง
ปลาโทเขาเจ้าดำไปปลากล่องเบิดเลย ไว้ขนาดลงแป๊บเดียวพี่น้องเบิ่งเครื่องไห้สีสุดไห้แล้วเนาะดำหาหกนาที คันแนวนี้มันก็เป็นตาจ้างอยู่เด้แหละ เขาเจ้าได้กินน้ำเย็นๆเขาก็ชื่นใจ งานก็เดิน ลงมานี่แล้ว ใส่ อุ้ยพ่อใหญ่อันนั้นแล้วพ่อปลา ได้แล้ว ยกขึ้นมาดูค่ะโอ้ยคอยว่าแต่โตซ้ำคานี่ <laughs> ไถหน้าพ่อป่า หน้าผัดหน้าป่าหลาย รถ รถเราจนดับ โอเคเราทุกคนเนาะไปหาดำนาก่อนเด้อเนาะพอกันอีกเทื่อหนึ่งก็คือตอนจ่ายเงินคลิปนี้คือสิได้ลาแล้ว ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อเนาะไปแล้วสบายดีพอกันคลิปหน้าจ้า เบิ่งโฆษณาให้เด้อทุกคนเด้อ เฮ็ดแนวใดแหละ ยามไร่ยามนาก็พาถ่ายแต่คลิปดำนานี่แหละเนาะ